จะมาแนะนำตัวแสดงในเกมนี้ก็คือเร็วๆนี้จะมีละครสั้น ใครที่ขอละครสั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยเนาะ ก็คือเรื่องผีเจ้าสาว เป็นเรื่องผีๆเนาะ เรื่องแรกก็เป็นเรื่องผีละ ตัวละครหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 4 คนนะ คนนี้ที่เป็นผู้หญิงอุ้มแมวอยู่เนี่ย ชื่อว่าแตงกวาเนาะ ที่ทุกคนเห็นผู้หญิงใส่ชุดเจ้าสาวอย่าคิดว่าเรื่องชู้อะไรนะ ไม่ใช่นะคะ ต้องรอดูทุกคนน่าจะพีคกัน ส่วนผู้ชายชื่อว่าบอย แล้วก็ลูกสาวของเขาชื่อว่าแบม และผู้หญิงปริศนาคนนี้ เธอชื่อว่าพลอย เป็นผู้หญิงปริศนาที่จะต้องรอดูเอาในละครเนาะ จะมีหลายๆ EP เลย เนี่ยน่ากลัว จะบอกให้ จะพยายามทำเรื่องให้น่ากลัวละกัน เนี่ยสาวปริศนาพลอย และทำไมเธอถึงใส่ชุดเจ้าสาวอยู่ในเครื่องแบบแบบนี้เนาะ เดี๋ยวรอชม คลิปนี้ก็มาสั้นๆ มาแนะนำตัวนักแสดง แล้วก็แมวเนี่ย ทางบ้านเนี่ย ตั้งชื่อว่าข้าวเหนียวดำเนาะ เพราะว่ามันตัวดำ ก็ขาวอยู่ก็แบบข้าวเหนียวดำ ชื่อว่าข้าวเหนียวดำ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้เลยว่าใครชื่ออะไรนะ ตึ้ง อันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้เนาะ ก็รอไปดูหนังสั้นจริงๆเลยเนาะ มันจะสนุกนะ เรื่องผีๆ เป็นคนชอบผี แต่ว่ากลัวผีก็งง โอเค คลิปนี้มาแนะนำแค่นี้เนาะ สาวปริศนาคนนี้ เธอเป็นอะไรกับครอบครัวนี้ ต้องไปรอดูกัน โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย